สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีแม่ FC ตลอดจนพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ทักทายพี่น้องช่วงสวยๆของวันที่ 24 นะครับตุลาคม 2567 ครับบ่าวดินมาเลาะเบิงกระปูอยู่หิมห้องนะครับบ่หัวสิมีบ่นะครับ หัวลมออกแล้วครับน้ำเริ่มลดกระปูก็ สี บ่ลงขวยในบ่ครับพี่น้องก็เลย มาลองเบิ่งว่ากระปูอยู่หิมห้องสิมีบ่ครับเดี๋ยวมาดูน้ำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินนี่ด้วยครับสวัสดีครับมาคนเดียวคือเก่าครับ ครับลงห้องแล้วครับพี่น้อง หัวลมออกครับ ถ้าออกแห้งๆบ่าวดินก็สิลงไป หา เบิ่งปลายกสะดุ้งอยู่ดอกครับ พอกล้วยหนึงพี่น้อง มากล้วยงามแท้พี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังบองๆขึ้นนี่ครับ ทางสิได้บ่พี่น้องผมมาลุ้นกันครับ โอ้ เป็น ตัวใหญ่เลยพี่น้องผม ว้าย บ่เลิกเลยครับพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวสิเอา ทาน้ำ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องครับ โอ้ได้แล้ว กระปูแม่ย่างดีพี่น้องผม ปูแม่ มันนี่เด้ครับหนานี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นกำลังบองขวยนะครับ เบิ่งบาดินเสียเบิ่งบริเวณหิมห้องนะครับ นั่น เพิ่นกำลังบองขวยลงครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่ กำลังขวดเลยครับ ว้าว นี่มองนั่งครับ ขวยนี่พี่น้องมองเลยครับ กระปูที่ตัวใหญ่ๆที่พี่น้องผม โอ้ย ปาด แม่นี่แห้งใหญ่ คุณนะครับ ขุดข้าวเดียวครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ปาดอีกหูหนึ่งพี่น้อง หูบักใหญ่เลยครับ มาท่านระบบกระปูเพิ่นกะ มาท่านระเลิกดอกครับย่ามนี่ เฮ้ยพี่น้อง ตัวนี้ครับ คุณนะ ปอดอีเป่งเป่งเลยครับ ตัวบอกไงเลยพี่น้องครับ นี่บ่ละพี่น้องหัวนี่ จกอย่างเดียวนะครับ มาอยู่แต่มาคนเดียวเด้อครับ น่ะ พอแล้วตัว นี่ ตัวแม่หรือตัวผู้พี่น้อง ว้าวกับปูเมีย นั่น นี่แน่ ปูครับปู จังน้อยกับว่า ได้แล้วครับ มันกับปูแล้วขี้หินแหละพี่น้อง จกขึ้นมาเป็นเพชรรัสเซียของใครเนาะครับเนาะ โอ้ย ตัวงามแท้แม่ครับ ตัวแม่บ่ มาตัวแม่อีกแล้วครับ นางลงกับแม่นได้โลดครับ บรรยากาศนะครับตามริมห้วย ปลาหน่อไม้ที่บ่าวดินเคยมาหาเป็นห้องครับ ครับปูเป็นกระสีน้ำถ้าน้ำลดลงกว่านี้เป็นแห้งสีลงขวยหลายกว่านี้ครับพี่น้องผม น้ำก็ยังเป็นเจียๆอยู่ครับ ครับผม อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ๋อ พอดีค่ำครับ
อ้าว บ่าวดินมาพ้อตัวนี้นะ เพิ่นบ่ทันได้ลงฮูครับนี่ เพิ่นยังอยู่ในน้ำอยู่ครับนี่ นี่ครับ ว้าว น้ำบกเพิ่นก็พยายามหาขวยลงครับ ขวดหม่อง เห็นตัวหนึ่งแล่นดิดๆ มานี่ ไปไสล่ะ ปาด พี่น้อง หอยจูบมันหน่วยใหญ่แท้ อุ้ย อุ้ย หอยจูบพี่น้อง หอยจูบ หอยจูบ โอ้ย หนึ่งอ่อนจุลูอยู่นี่ สิแม่นบ่ครับพี่น้องผม โอ้ ขอให้เจอตัวนะ ฮูนี้ โอ้ บ่แล้ว ปาดมาลงเลิกแท้ โอ้ เลิกก็เลิกได้พี่น้อง ไคแน่เพิ่นขุดง่ายครับ ขอถุงมือนะครับ พอแล้วครับ เออ โอ้ย กะปูหนีบมือข่อย บ่าวดินถอดถุงมือได้ครับ จกนี่ ตัวผู้ เบิ่งมีตัวแม่บ่ บ่าวดินสิกวาดเบิ่งอีกกัน อะไร นี่ครับ ตามน้ำบางทีเพิ่นก็บ่ทันลง อ้าว อยู่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ นี่ จุ๊บ นี่ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ ถ้าเพิ่นมีน้ำขังนะครับ บางหม่องเพิ่นสิบ่ทันได้ลงขวยครับ เฮาก็หาจับเอาแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ บ่าวดินเห็น ผู้เห็นแล้วนี่ เอานี่ดี กระปูครับห้าโลสวย นะครับ เปิดดูตามใบใหม่นี่ครับ หายังมีน้ำอยู่นี่ปูมันสิบ่ทันละลงก็มีด้วยครับบางตัว นี่พี่น้อง นี่ตัวนึงครับนี่ หนึ่งตัว โอ้ย มากัดเก็บแท้ โอ้ย มาคักที่เจ้า จัดเจ็บบ่ นี่ตัวนึงพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ โอ้ย นี่ครับ หัวลมออกเลยพี่น้อง เมื่ออื่นบ่าวดินสิไป พุ่นแล้วเซ่พุ่นแล้วครับหัวลมออกแล้วครับ พออีกแล้วหวยหนึ่งครับนี่สิมีบ่นี่อันเฮ็ดตรูอยู่นี่พี่น้อง ถุงมือบ่ได้ใส่ได้นี่ครับ ยกอย่างเดียว เหนื่อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ใส่ถุงมือบ่ถนัดครับโอ้ตัวเมียครับ นี่นะ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขาลับจุกรูจุกรู เอาน้ำมาเลยพี่น้อง นะครับ มองไหลน้ำมัน บ่ทันบกนะครับบาวดินกับสีซองเมือง ยามมันมีปูครับ ปูมันอาจจะบ่ทันลง ขวยมันอาจจะอยู่ในน้ำก็ได้ครับ นี่ คือจังสิ ยังมีตัวปูมันอยู่นะครับ พี่น้อง จักหน่อยน้ำบก เพิ่นก็สิขวดขวยหลายแหละครับแถวนี้เพิ่นเป็นดินทรายเด้ครับพี่น้อง คือหูปูแท้นี่ อีหลีครับพี่น้องเพิ่นโกนจูกบูกนี่ครับ เราดินสิลองขุดเบิ่งก่อนครับ หลายหูเพิ่นก็บ่เลิกเด้ครับ เพราะมันยังมีน้ำอยู่พื้นอยู่ครับ หามีน้ำอยู่พื้นนี่เพิ่นบ่ควดเลิกดอกครับเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาหายใจน้ำครับ นั่นบ่าวดินพอแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวล้างน้ำก่อน ตัวแม่หรือตัวผู้มาลุ้นกัน ตัวเมียครับ น่า หอย หอยจูบหน่วยใหญ่พะโล้พะงาน ส่งมันก็ครับเทียบมันมีปู ยังมีปูมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นยังไงนี่ ปอด หอย อีพ่ออีแม่หอยพุ่นนะ มันหน่วยใหญ่เลยครับ หอยก็เอา ปูก็เอาแต่ว่าได้ กินได้เอาหมด กินได้เอาเบิดบ่าวดินนี่ หัวลมออกแล้วครับพี่น้องครับ มันบรรยากาศ เห็นบ่พี่น้อง โอ้นี่ บ่าวดินก็ขุดไปโหลดให้ครับเห็น โอ้เพิ่นอาไว้ มันมีตัวทำไม ไม่ใช่ คุณตัวดาวอีกแล้วเหรอ คุณตัวดาวครับ ทำไมต้องตัวดาวจกด้วย ฮะ นี่พี่น้อง จะไปสอดใส่ละนี่ ปืด คือเลิกแถะ อุ้ย จับแขนพี่น้องเอ้ย มึง แขนเบ้าดินครับ นะ เอ้ย พี่น้อง โอ้ย โน่น บ่จกเอาได้จังไดพี่น้องพุ่นนะ สุดแขนเลยครับบ่ต้องก้นยาก โอ้ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่มากครับ โอ้ my god โอ้ก็เลิกพี่น้องห้วย นี่บ่ละครับ อุ้ย หากไม่จะได้ไหม โคตรมันโคตรแท้ ต้องก้นกอยไปนี่พี่น้อง จกแบบนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ถ้าหูเพิ่นกินเกี้ยงเป็นปูเขานั่นก็จังจกครับพี่น้อง ถ้าหูเพิ่นบ่มีห้อยปูจะจกเด้อพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็สิมีงูตะเตือยงูป่านะครับแต่ก็บ่มีพิษดอกงูชนิดนะครับแต่แขวเพิ่นคมครับ ถ้าบ่แน่ใจบ่าวดินกับบ่จกครับ คิดฮอด แม่ๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณแม่ตุไลนะครับ โทรศัพท์บ่าวดินกับบ่อันนี้เพิ่นไหนเด้อพี่น้อง ลำโพงกับบ่ดี ขอบคุณแม่เจ้าภาพนะแม่ครูทัศนาลัยด้วยนะครับเด้อที่เมตตาลูกหลานนะครับ ให้ไปลองไปล่ำบ้านเพิ่นนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกๆหม่องทุกๆบอนครับทุกๆท่านนะครับ ครับ พี่น้อง จกปู ข้าวเดียวเบิ่งเนี่ย เก่งบ่พี่น้องเบิ่งเนี่ยจกปูข้าวเดียวพุ่นน่ะ เฮ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้โหนั่นครับพี่น้อง ไม่แต่หินพี่น้องที่ใดบ่เนาะ ปูแม่ตัวผูครับตัวนี้ ปูผูครับ ปูนานี่มันๆเลยครับพี่น้อง ครับ นี่ เพิ่นออก เป็นไปนอนวันๆเขาไปจังสีครับพี่น้อง มาดินกับสิจกเบิ่งครับ น่ะ ได้เลยพี่น้อง ต้องเบิ่งเป็นห้อยปูครับเฮาต้องถึงจกครับ บ่มั่นใจเฮาอย่าจกเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้หยังเด้ครับว่าอยู่ในหัน โอ้ยเบิ่งตัวนี้กำลังกวดหูครับ พี่น้องครับ เบิ่งกำลังกวดหู นี่ เบิ่งครับกำลังกวดหูเบิ่งแน่ครับ นี่ มาเอาดินมาพอดีเลยครับนี่ กำลังขุดรู พอฤดูหนาวลามน้ำจะลดครับกับบ่ต่างกันกับป่าครับเพิ่นสิมาขุดหูอยู่นะครับ จักเอา นี่ ไป นั่น นี่ มึง กำลัง ดันขวยขึ้นมาครับ ได้แล้วพี่น้อง จึ๊บ นี่ ตัวเป็นบ่ทันละลงหูก็มีครับอยู่ในน้ำนี่ น้ำเย็นๆครับเพิ่นมักอยู่ เห็นตัวนึงแล้วอยู่ใบไม้นี่ครับ แม่นบ่ แม่นอยู่พี่น้อง อย่ากัดข่อยแม่ล่ะ นี่หูหนึ่ง นี่แม่นหูปูเบิดเลยครับ เป็นขวด นี่มีตัวหนึ่งพี่น้องนี่ จึ๊บ ถ้ามีน้ำเพิ่นบ่ทันละลงหูนะครับ น้ำขังอยู่ เฮาก็หาจับเอาเลยครับพี่น้อง โอ้ยตัวแม่ตัวบักแงนครับพี่น้องผม เอานะ ปูแม่ โอ้นี่เป็นจังได แห้งปานใดนะครับปูบางตัวกับขวดขวยนะครับ ปูบางตัวกับว่าท่านขวดครับ ไม่นานแล้วเนาะคุณนี่ พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ปาด ปูแม่ตัวบักไงนะครับ โอ้ย สวยๆเลยครับ ปูครับตัวนี้ โอ้ พู้นนะพี่น้อง บ่าวดินได้แบบหลายเลยครับ แบบสวยๆเลยครับพี่น้องครับ ตัวนึงพี่น้อง กำลังไต่อยู่นี่ครับ ปุ๊บ โอ้ย ปาด ตัวใหญ่แท้แม่ๆครับพู้นนะ พู้น พู้นตัวนึงบักใหญ่นะครับ อันนี้ตัวน้อย ตัวน้อย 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 ได้แล้วพี่น้อง นี่ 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 ปุ๊บ แล่นลงมาไวครับ พู้นน่ะ ตัวบักใหญ่เลยครับ ส่องเอานำน้ำพี่น้องผม มันก็อยู่ฮิมน้ำดอกครับ แง่งเงาเอา พู้นน่ะ พี่น้องนี่ตัวนึง ปุ๊บ หัวลมออกเป็นแฮงเสียลงฮูครับ เริ่มแล่นหาขวดฮูขวดหวยแล้วครับกะปู บ่าวดินก็สิอวยแล้วพี่น้อง ได้พออันนี้แล้วครับ ได้พออยากพอกินแล้วครับพี่น้องผม เบิ่งนี่ พู้นน่ะ บ่ได้น้อยเด้อครับ ต้องจก จกเอาครับ จกปูครับ เอิ้นว่าจกปูก่อนน้ำสิลดครับ ปูสิขวดบ่เลิกครับ จกเอาก็ได้ เห็นฮูเพิ่นคาน้ำ เฮาก็ใส่มาจกเอาได้ครับพี่น้องครับ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นึงครับ นี่ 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 นั่น สวยงามเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง เอ้า ตัวนี้คือบ่ติง โอ้ย <laughs> โอ้ย ตัวนี้ ตายพี่น้อง โอ้ย ครับผม บ่าวดินก็สิได้กลับแล้วครับ โอ้ มื้อนี้บ่าวดินพุ้นล่ะ กะปูครับ นี่แต่แบบสวยๆเลยครับ ปูนา เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับ เพราะว่า พุ้นนะครับ จกปูนา ตามฮิมห้วยน้ำสิลดล่ะครับ ได้แบบหลายเลยพี่น้องพุ้นนะ นี่นะครับ บ่าวดินจกนะครับ จกเอาน้ำน้ำ จกเอาน้ำฮูเพิ่นครับ ครับผม บ่าวดินก็สิได้กลับแล้วครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่ๆ FC ขอบคุณพี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบ่อน พี่น้องทางลาว เอื้อยอ้ายชายหญิงที่ไปสู้ชีวิตทางต่างแดนเด้อครับ แม่ๆ FC ทางบ้านนำครับ บ่าวดินก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง หัวลมออกแล้วครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง รักษาสุขภาพนะเด้อครับ สวัสดีครับ